สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องลำดวน muaythai นะคะ วันนี้น้องลำดวนจะมาวิเคราะห์มวยชอบนะคะศึกมวยมันสนั่นเมืองนะคะ ประจำวันอังคารที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ค่ะ ไปที่คู่แรกกันเลยนะคะ ตวงเพชรพานทองยิมนะคะ พบกับเขตตะวันมกชสุพรรณบุรีนะคะ คู่นี้น้องลำดวนชอบไปทางฝั่งแดงนะคะ ตวงเพชรค่ะ ไปที่คู่ที่สองนะคะ สิงห์อุบลสอก้องเกียรตินะคะ พบกับเรือนเพชรเล็กสิทธิ์ทองปอนนะคะ คู่นี้น้องลำดวนชอบไปทางฝั่งน้ำเงินนะคะ เรือนเพชรเล็กค่ะ ไปต่อที่คู่ที่สามนะคะ เทียนหลวงอึ่งอุบลนะคะ พบกับเสือเพ่นเพชรนาคานะคะ คู่นี้น้องลำดวนชอบไปทางฝั่งแดงนะคะ เทียนหลวงค่ะ ไปต่อที่คู่เอกนะคะ คู่ที่สี่ช่วงแรกนะคะ น้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยพบกับทรงเดชเพชรนาคานะคะ คู่นี้อ่าน้องลำดวนชอบไปทางฝั่งแดงนะคะ น้ำตาเดือดค่ะ ไปต่อที่ช่วงที่สองนะคะ คู่ที่ห้านะคะ ฝั่งแดงจะเป็นเพชรแสนชัยศูนย์กีฬากุดฉิมนะคะ พบกับหยกคีรีสอศักดิ์สยามนะคะ คู่นี้น้องลำดวนอาชอบไปทางฝั่งน้ำเงินนะคะหยกคีรีค่ะ ไปต่อที่คู่ที่หกนะคะ ยอดริมมูลสิทธิ์ ออสพิบูลนะคะ พบกับมาใหม่สิทธิ์อาจารย์ต่ายนะคะ คู่นี้อาน้องลำดวนชอบไปทางฝั่งแดงนะคะ ยอดริมมูลค่ะ ไปต่อที่คู่ที่เจ็ดนะคะ ยอดปกรณ์สรจรินนะคะ พบกับนินพนัทนออนุวัฒน์ยิมนะคะ คู่นี้อาน้องลำดวนชอบไปทางฝั่งแดงนะคะ ยอดปกรณ์ค่ะ ไปต่อที่คู่ที่แปดนะคะ สิงห์ชุมพล นออนุวัฒน์ยิมนะคะ พบกับยอดนักรบสิทธิ์สารวัตรหนึ่งนะคะ คู่นี้อ่ะน้องลำดวนชอบไปทางฝั่งแดงนะคะ สิงห์ชุมพลนะคะ ไปต่อที่คู่ที่เก้านะคะ ยอดธีรภพทอทีปกรณ์ตองสายพริ้วนะคะ พบกับเพชรสายท่านสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนนะคะ คู่นี้อ่าน้องลำดวนชอบไปทางฝั่งน้ำเงินนะคะ เพชรสายทานค่ะ และมาต่อที่คู่เอกคู่สุดท้ายของรายการนะคะ ฝั่งแดงจะเป็นเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์นะคะ พบกับ พลอยมงคล จอเมืองศรีนะคะ คู่นี้น้องลำดวนชอบไปทางฝั่งน้ำเงินนะคะ พลอยมงคลค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์มวยชอบนะคะ ก่อนขึ้นชกล่วงหน้านะคะ หากผิดพลาดประการใดน้องลำดวนต้องขออภัยด้วยนะคะ